สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ย์ดีๆที่ชื่อว่า MACD 3 นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบกูๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตวิทยาตลาดไปด้วยกันผ่าน Indicator MACD โดยใช้แอป TradingView กันนะครับ วันนี้สินทรัพย์กูๆของเราคืออะไรไปดูกันนะครับ เป็น หุ้นในกลุ่มของ อสังหาริมทรัพย์นะครับ ชื่อดังนะครับก็คือหุ้น CGD นะครับหรือหุ้น คันทรี กรุ๊ปเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับไปดูความน่าสนใจครับ สำหรับอสังหา เจ้าใหญ่เจ้านี้เลยนะครับ โดยหุ้น CGD นะครับเป็น ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั้งในแนวราบและแนวสูงนะครับ โดยโครงการที่โดดเด่นก็คือโครงการริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับ โดยใช้ชื่อว่าเจ้าพระยาเอสเตทนะครับ เป็นคอนโดหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา นอกจากนั้นยังมีอสังหา ที่ ดูแลอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ที่เรารู้จักกันดีคือโครงการ Four Seasons นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมขนาดใหญ่และยังมี ห้องพักห้องชุดขนาดพรีเมียม เรียกว่าโครงการ Rama Private Residence นะครับผม แล้วก็ยังมี กลุ่มอสังหาอยู่หลายตัวเช่น Element นะครับ กลุ่ม Element โดยเฉพาะ Element ศรีนครินทร์นะครับที่เป็นคอนโดหรูนะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มบ้านจัดสรรก็คือกลุ่มคาเปล่าบางกอกนะครับ อันนี้ก็เป็น หรูเหมือนกันนะครับ เรียกว่าเป็นอสังหาหรูนะครับ ใจกลางกรุงเป็นหลักนะครับสำหรับกลุ่ม Country Group Development นะครับผมก็ไปดูตัวงบการเงินครับ งบการเงินก็ถือว่าเติบโตมาก ๆ เลยนะครับ ตัวรายได้เพิ่มขึ้น 93%ไตรมาสต่อไตรมาส Q on Q เลยนะครับ ตัวกำไรเพิ่มขึ้น 142% Q on Q เลยนะครับ เรียกว่ากำลังซื้อมาล้นหลามนะครับสำหรับ คอนโดและตัวโรงแรมหรูห้องชุดหรูนะครับ ตัวหนี้สินลดลง 37% Q on Q นะครับ ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 9% Q on Q นะครับ กลุ่ม sector นี้ก็เรียกว่าจับกลุ่ม High End นะครับสำหรับ CGD ของเรานะครับ ตัว valuation ก็ PE ยังไม่มีเพราะเพิ่ง turn around นะครับ ตัว PBV book value ยังต่ำ book อยู่นะครับ PBV น้อยกว่า 1 นะครับ คือได้ 0.95 เท่าเรียกว่าราคาที่ลงทุนกัน ได้ ถูกกว่าเจ้าของเลยนะครับ ถ้า PBV book value น้อยกว่า 1 นะครับ แต่ติดปัญหาตรง DE ratio ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ 4.29 เท่าเลยครับ ถ้า DE ratio มากกว่า 1-2 เท่านี่ก็ถือว่า ลุ้นเหนื่อยทีเดียวในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้นะครับยิวปันผลยังไม่มีมาให้นะครับ เพราะเพิ่ง turnaround นั่นเองนะครับผมก็ไปลองดูตัว valuation ติดตามตัวงบการเงินกันนะครับ เพราะเพิ่งหุ้นเพิ่ง turnaround แล้วก็นี่ก็ถือว่ายังเยอะอยู่แต่เรื่อง valuation ก็ถือว่ายังถูกนะ ถ้าดูตาม PV book value ยังต่ำ book อยู่นะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากติดตามกันมากทางด้านสาย value ก็ไปเข้าตามกราฟกันก็ได้นะครับ ตัวกราฟ time frame มันพวกมีการ ตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีน้ำเงินสีแดงขึ้นไปนะครับทะยานขึ้นไปนะครับ histogram สีเขียวนะครับ เข้มแท่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้น strong แข็งแกร่งนะครับใน time frame มันภาพใหญ่นะครับผมท่านใดเข้าแล้วก็ถือไว้ก่อนจนกว่าสัญญาณออกจะมานะครับถ้าเล่น time frame มันนะครับ time frame week มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีน้ำเงินสีแดงขึ้นไปมี histogram สีแดงค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเช่นกัน strong ครับแข็งแกร่งขาขึ้นนะครับใน time frame week เช่นกันนะครับผมส่วนใน time frame day นะครับมีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีน้ำเงินสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวนะครับขึ้นไปจากเหนือน้ำ2ขีดนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นได้ 2 วันแล้วนั่นเองนะครับ ท่านใดเป็นสายเทคนิคก็ เข้าแล้วก็ follow buy ไปนะครับ 2 วันนะครับ ต้องมีของแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ